ค่ะเรามาดูเนื้อหาถัดไปนะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าพระเถรรูปนะคะหมายถึงอะไรนะคะคำว่าพระเถรรูปมาจากภาษาบาลีค่ะคำว่าเถระซึ่งแปลว่าพระภิกษุผู้มีพรรษามากหรือพระผู้มีอายุในพุทธศาสนานานค่ะดังนั้นพระเถรรูปจึงหมายถึงพระภิกษุผู้บวชในพระพุทธศาสนามานานและมีความรู้ความประพฤติและคุณธรรมสูงเป็นที่เคารพของพระภิกษุรุ่นหลังนะคะ แยกความหมายคำแต่ละส่วนนะคะพระหมายถึงผู้ประเสริฐผู้ละบาปทำความดีปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะเถระผู้ใหญ่ในพระศาสนามีพรรษามากมีวุฒิภาวะทางธรรมนะคะ และรูปหมายถึงองค์หรือท่านนะคะใช้แทนคำว่าคนสำหรับพระภิกษุนะคะ เมื่อนำมารวมกันจึงหมายถึงพระภิกษุผู้ใหญ่ที่มีพรรษามากและเป็นที่นับถือในพระศาสนาค่ะ ค่ะเรามาดูพระเถรรูปสำคัญในพระพุทธศาสนานะคะว่ามีพระท่านใดบ้างนะคะ พระเถระเหล่านี้เป็นแบบอย่างของการฝึกตนมีศีลมีปัญญาและมีความเมตตาแก่สรรพสัตว์นะคะ ชื่อพระเถระนะคะ พระสารีบุตรจุดเด่นที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าได้แก่ ทาง เลิศทางด้านสติปัญญานะคะ พระโมคคัลลานะนะคะจุดเด่นที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้านะคะก็คือเลิศทางด้านฤทธิ์นะคะ พระอานนท์นะคะ จุดเด่นที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าก็คือเลิศทางด้านความจำและการพุทธอุปัฏฐากนะคะ พระมหากัสสปะนะคะจุดเด่นที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าก็คือเลิศทางด้านธุดงควัตรนะคะความมักน้อยสันโดษนะคะและพระปุณณมันตานีบุตรนะคะ จุดเด่นที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าก็คือ เลิศทางด้านการแสดงธรรมค่ะ ค่ะ จากการที่เราได้ศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับพระพระเถรรูปนะคะ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ในคำถามที่เขาให้ว่านะคะ ถามว่าพระเถรรูปใดที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในด้านผู้มีปัญญามาจากพระพุทธเจ้านะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งพระสารีบุตร ตัวเลือกที่สองพระอานนท์ ตัวเลือกที่สามพระมหานามะนะคะ ตัวเลือกที่สี่พระมหาโมคคัลลนะนะคะ ตัวเลือกที่ห้าพระไอยาโกณทัญญะค่ะอ่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้และก็ได้ศึกษาเนื้อหามาเบื้องต้นแล้ว นักศึกษาก็สามารถวิเคราะห์ได้นะคะว่าพระเถรรูปใดนะคะที่มีความเลิศด้านสติปัญญาค่ะ